ประกันแล้วนะแล้วตำรวจเขาไม่อนุญาตให้ประกันตัวแล้วนะก็เดี๋ยวก็คงจะต้องไปยื่นที่ศาล ต่อในวัน พรุ่งนี้นะแล้วก็ส่วนของตำรวจเนี่ยที่ ได้ทำทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวเราจะยื่นเรื่องที่กรรมาธิการกฎหมายนะครับจะยื่นกับท่านศิระเจนจาคะอีกทีหนึ่งนะได้ซึ่งมีการนัดหมายแล้วอาทิตย์หน้าคงจะไป ก็ทุกอย่างแหละเดี๋ยวจะแยกมาให้ว่าเราเห็นว่าเรื่องไหนที่ตำรวจเนี่ยทำไม่ถูกต้องบ้างนะ ก็อาจจะต้องให้เชิญท่านผบ.ตร.ไปชี้แจงด้วย
ประเด็นไหนครับประเด็นเรื่องการขออนุมัติหมายถูกไหมฮะ
ทุกอย่างทุกประเด็นเกี่ยวกับการที่มีการจับลุงพลแล้วก็การเข้ามอบตัว
อืม
นะ ทุกประเด็นเลยแล้วก็การขอหมายจับนะที่มีเหตุซึ่งมันไม่ตรงตามข้อเท็จจริงแล้วตำรวจไป ยื่นที่ศาลแบบนั้นนะแล้วผมบอกไว้เลยว่าเรื่องนี้นะ การที่ศาลได้รับคำร้องขอออกหมายจับนะแล้วศาลชั้นต้นมีคำสั่งอนุญาตให้ออกหมายจับแล้วเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นอำนาจของศาลชั้นต้นเราไม่สามารถจะอุทธรณ์ได้ก็จริง นะแต่เดี๋ยวเรื่องนี้เราอาจจะต้องทำให้เป็นเคสแรกในเมืองไทยสักนิดนึงเพื่อจะได้เป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะเพื่อประชาชนเลย นะครับว่าเกี่ยวกับเรื่องของอำนาจของผู้พิพากษาผมเข้าใจว่าผู้พิพากษาเนี่ยเคยพยายามที่จะผลักดันเรื่องนี้ไปแล้วแต่ไม่ผ่านศาลฎีกานะครับคืออธิบายง่ายๆแล้วกัน ศาลชั้นต้นเนี่ยมีอำนาจในการออกหมายจับแต่มีคนเคยอุทธรณ์ไปศาลอุทธรณ์รับวินิจฉัยแล้วก็เพิกถอนหมายจับ แต่พอไปศาลฎีกานะเขาทำไม่สำเร็จโดยตีตกกลับมาว่าเป็นอำนาจของแค่ศาลชั้นต้นนะเดี๋ยวเรื่องนี้เราอาจจะต้องมีการขอไปที่กรรมาธิการหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะให้แก้กฎหมายตัวนี้เพื่อประชาชนไม่งั้นมันไม่มีการตรวจสอบครับ นะไม่อยากจะลงลึกอะไรมากเดี๋ยวจะเอาคดีนี้นะเป็นจุดเริ่มต้นในการเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้เพื่อสังคมนะครับแล้วเดี๋ยวแจ้งอีกทีนึง
ที่จะยื่นกรรมาธิการจะชี้ให้เห็นประเด็นอะไรครับโดยหลัก
ย้อนกลับไปนะอันนี้ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับเรื่องแก้กฎหมายเรื่องอะไรแล้ว
อืม
นะครับเรื่อง ที่จะไปยื่นกรรมาธิการเนี่ยได้มีการประสานกับท่านศิระเจนจาคะไว้เบื้องต้นแล้วนะครับว่ามีเรื่องไหนที่เราดูแล้วมันไม่ถูกต้อง
ครับ
บ้างนะครับก็อย่างที่บอกเรื่องเหตุขอออกหมายจับหนึ่งเรื่องนะครับแล้วก็เรื่องนี้ลุงพลไม่ได้มีเจตนาจะหลบหนีเขาก็
ครับ อืม
ให้ความร่วมมือโดยตลอดอันนี้ก็คือเรื่องที่สองและการปฏิบัติกับ
ครับ
เขาเนี่ยจริงๆแล้ว คือตำรวจมาแค่2คนเขาก็ไปแล้ว
อืม
นะครับนี่มากัน20กว่าคัน
อืม
นะแล้วก็เรื่องผบ.ตร.อีกนะครับที่ผมไม่รู้ว่าให้สัมภาษณ์แล้วเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลดูนะครับที่บอกว่า ตัวเองไม่มีอำนาจรับเรื่องแล้วก็จะไม่รับเรื่องนะครับตรงนี้แล้วตำรวจที่จริงๆแล้วลุงพลเนี่ยเรื่องนี้เขาเจตนาเข้ามอบตัว
อืม
นะครับเจตนามอบตัวนะแล้วคุณก็ไปลงว่าเป็นการจับกุมอันนี้เป็นแบบฟอร์มตำรวจผมไม่สนใจหรอกนะครับแต่ว่า คนเรามันต้องดูเจตนาลุงพลเขารู้แล้วเขาถูกหมายจับเขาก็พยายามที่จะไปมอบตัวนะมีอยู่ 4-5 เรื่องเดี๋ยวกำหนดประเด็นก่อนนะครับ
ประสานท่านศิระแล้วท่านว่าไงบ้าง
อ๋อท่านศิระประสานมาเองเลยครับนะเห็นว่าไม่ถูกต้องท่านก็ประสานมาก็
อ๋อ
ต้องมีการตรวจสอบกันนะครับ
เดี๋ยวจะเรียกผบ.ตร.ไปชี้แจงด้วย
เดี๋ยวให้ท่านศิระเป็นคนตอบเรื่องนี้ดีกว่านะครับว่าท่านจะให้เรียกผบ.ตร.หรือให้ใครไปบ้าง
อืม อืม
นะครับไอ้ส่วนเรื่องกฎหมายไอ้ตรงที่บอกไปตอนนั้นเรื่องอำนาจของพวกศาลเนี่ยอันนั้นมันยังเรื่องไกลหน่อยนะแต่ว่าผมบอกไว้ก่อนอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับท่านศิระนะครับ
ครับ
ค่ะเบื้องต้นนี่คุณศิระนี่เขาบอกไหมคะว่าเป็นการมันไม่ถูกต้อง
ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับเมื่อกี้ที่ให้สัมภาษณ์ไปแหละก็คือคุยกันมาแล้ว
อืม
นะครับอันนี้ต้องขอขอบคุณท่านศิระเจนจาคะด้วยนะครับ
โอเค
อธิบายแนวทางสู้สามประเด็นนี้ให้กับลุงพลได้ฟังไหมครับให้ดู
บอกแล้วครับเมื่อกี้ก็อยู่กับลุงพลด้วยนะครับเขาก็โทรมาพอดีนะครับ
อืม ลุงได้มีโอกาสคุยกับท่านศิระด้วยไหมฮะ
ไม่ได้คุยครับไม่ได้คุย
ไม่หมายถึงว่าตอนที่อยู่กับลุงพลอยู่คุณศิระโทรมาพอดี
เมื่อกี้ครับ
อ๋อ
บนห้อง
ครับผม
อ๋อโอเค
ใช่ครับ
โอเค
แต่ว่าลุงพลไม่ได้คุยนะผมคุยเองครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
โอเคนะครับนะเดี๋ยวเย็นๆเดี๋ยวผมมาอีกรอบนึงนะครับหวังว่าจะมีประเด็นให้ข่าว
เมื่อกี้พูดเรื่องอำนาจศาลไม่ใช่คดีนี้ใช่ไหมที่มีความพยายามจะขอออกหมายศาลไปแล้วเนี่ยไม่ใช่คดีนี้เรื่องคดีนี้ที่เราพอไปถึงศาลฎีกาอันนี้ผมอาจจะสงสัยเป็นคดีอื่น
อ๋อมันไม่ใช่ครับอันนี้คือเรื่องเก่าคือผมจะบอกว่าไอ้เรื่องนี้มันเป็นอำนาจของพวกศาลเป็นศาลชั้นต้น
โอเคโอเค โอเค ครับ
นะครับแต่ว่ากฎหมายเนี่ยมันบอกไว้แล้วว่าเป็นอำนาจของแค่นี้นะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดแบบนี้น่ะมันยุติธรรมกับประชาชนมากหรือเปล่าล่ะถ้าไม่ยุติธรรมเราก็ต้องขอมีการแก้กฎหมาย
ปรับเปลี่ยน
อันนี้มันคือเรื่องของอนาคตเรา
โอเค
ครับ
ยังไม่ไปพูดถึงเรื่องนี้หรอกเดี๋ยวเอาเรื่องอาทิตย์หน้าก่อนที่จะไปหาท่านศิระก่อนดีกว่า
ได้ครับ
จะคาดว่าจะไปได้วันไหนพบท่านทางกรรมาธิการ
เบื้องต้นนัดกันวันอังคาร
อังคาร
คาดหน้าประชุม
นะครับ อังคารที่จะถึง
กรรมาธิการ
ผมไม่รู้แต่ว่ามีการประชุมหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเข้าไปหาท่านศิระ
วันที่8 โอเค
พี่ตั้มคะนิดนึงค่ะเห็นบอกมีประเด็นที่พี่อั๋นเขาจะมาด้วยเหมือนกัน
โอ้ผมไม่สนใจเรื่องนี้เอาเรื่องอื่นเลย
อืม
เออ
ไม่มีครับไม่มีครับคือคนที่ไม่เกี่ยวข้องผมไม่อยากจะไอ้นี่ด้วยนะ
อืม
เอาเกี่ยวผมเนี่ยคุยกับผมเนี่ยมันเรื่องคดีทั้งนั้นผมไม่เคยไปเรื่องคนนู้นคนนี้อะไรยังไงอะไรที่ไร้สาระไม่ต้องถามผมเอาถามผมที่เกี่ยวกับที่ผมทำดีกว่านะครับนะ
อืม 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 ครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
พรุ่งนี้จะไปที่นู่นประมาณกี่โมงตอนนี้เขาแจ้งว่าพรุ่งนี้จะมีเดินทาง
อ๋อไปถึงนู่น10 โมงเช้า
10 โมงเช้านะครับ
ไม่เครียดไม่เครียดไม่เครียด
ไปศาลไงศาล
ไม่มีอะไรต้องเครียด
แล้วคือไอ้
ไม่มีเขาก็กำลังใจดีนะครับเพราะว่าแฟนคลับก็มาไอ้หลายอัน
พรุ่งนี้ไม่ insert เข้าไปนะ insert ครับที่อาจจะมาเยอะ
หลายคนหลายคน
ยื่นประกัน
ก็ยื่นเป็นโฉนดไปนะครับเป็นโฉนดแล้วกันนะ2 แปลง นะครับแล้วมอบอำนาจมาก็เขาก็เป็นอนุญาตไปเรียบร้อยแล้วก็เขาคัดค้านอยู่แล้วเขาก็ให้ข่าวแล้วคัดค้านแต่ว่าเราต้องยื่นตามสิทธิ์นะครับ
insert แล้วนะ insert
ครับ
ก็ต้องไปยื่นต่อเอกสาร
ใช่เดี๋ยวเราขอความเมตตาจากศาลอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยววันนี้จะเหลือขั้นตอนอะไร
วันนี้ไม่มีอะไรจริงๆไม่มีอะไรแต่เดี๋ยวจะต้องไปกลับไปพิมพ์เอกสารนิดนึงเลยจะกลับไปตอนบ่ายหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวตอนเย็นนะคงจะมาเยี่ยมลุงพลแต่ว่าก็คงจะไม่ได้มีประเด็นอะไรสำคัญแล้วแหละก็คงจะมาเยี่ยมเฉยๆแล้วก็จะบอกว่าเอกสารอะไรเตรียมอะไรยังไงบ้างนะครับ
เราจะอยู่ถึงส่ง
อยู่ครับผมอยู่พรุ่งนี้ต้องอยู่แน่นอนเพราะยังไงก็ต้องไปยื่นประกันตัวให้ลุงพลก่อนนะครับ
ในการคิดหลักทรัพย์เนี่ยเป็นคือผู้พิพากษาเป็นคนที่พิจารณาอยู่แล้วแต่ว่า
เขาจะมีเกณฑ์เขาอยู่แล้วครับว่าคดีเนี้ยใช้หลักทรัพย์เท่าไหร่ถ้าเกิดเป็นโฉนดเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นเงินสดเท่าไหร่นะครับ
แต่ เราก็คาดการณ์ไว้ว่าน่าจะประมาณนี้แล้วก็เตรียมไว้ประมาณนี้ถูกไหม
เตรียมครับเตรียมไว้ครับ โอเคนะเดี๋ยวผมไปก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันอังคารที่จะไปหาคุณศิระที่ไปที่สภา
ยังไม่ได้กำหนดอะไรแน่นอนแต่ว่านัดไว้คร่าวๆว่าเป็นวันอังคารแต่ว่าวันอังคารนี่ยังติดคดีอยู่เลยยังดูว่าต้องปรับยังไง
ครับตั้งพอดีมีไอ้นี่ออกมาที่บอกว่าในเรื่องของสำนวนที่มีระบุว่าซิมสองซิมที่คำให้การลุงพลก่อนหน้านี้ที่บอกว่า รู้ว่าน้องชมพู่หายเนี่ยเนื่องจากว่าป้าแตนโทรบอกแล้วตำรวจมีการเขียนว่าครั้งแรกลุงพลให้การแบบนั้นครั้งหลังเนี่ยลุงพลมาเปลี่ยนกับคำให้การตรงนี้ทราบเรื่องไหมครับ
คือต้องถามตำรวจเลยดีกว่าว่าเรื่องเนี้ยไอ้เรื่องซิมเนี่ย
อืม อืม
ลุงพลให้การอย่างนั้นจริงไหม
อืม
นะเพราะว่าเมื่อกี้ที่คุยกับลุงพลเขาไม่เคยให้การแบบนั้นนะ
อ่า
ทีนี้เนี่ยตำรวจเอาคนที่บอกมาดีกว่านะว่ามายืนยันได้ไหมล่ะว่าลุงพลเคยให้การ
อ่า อืม
แบบนี้หรือว่ายังไงเอาเอกสารให้ผมดูหน่อยเพราะเมื่อกี้ลุงพลบอกเขาไม่เคยให้การกับตำรวจแบบนั้น
อืม ไอ้เรื่องที่บอกว่ากลับคำให้การกลับไปกลับมาแล้วมันทำให้เป็นประเด็นที่ทำให้เขาสงสัยอย่างนี้
ใช่ ไม่มีลุงพลบอกไม่มี
อย่างนี้มันจะมีผลอะไรกับทางคดีไหมครับ
นะ คนที่มาให้ข่าวดีกว่าคนที่ให้ข่าวรู้แค่ไหนนะเอามายืนยันได้ไหมเอามาให้ผมดูได้ไหมว่าลุงพลพูดแตกต่างจริงๆอ่ะในเมื่อลุงพลลูกความผมว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้ไปให้การแบบนั้นอ่ะ
อืม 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 อืม
งั้นก็เอาออกมาฮะเอกสารให้ดูหน่อยนะ
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกการติดตามนะคะสำหรับวันนี้แอดก็มาสรุปคลิปสั้นๆเท่านี้ก่อนนะคะอย่างขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะสำหรับใครที่เข้ามาเป็นร่วมดูในคลิปเหล่านี้ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็มีความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้านเลยนะเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ